สวัสดีครับมาพอกับช่องบ่าวหนองคายเนาะคลิปเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งคลิปพี่น้องโอ้เบิ่งผักเนาะพี่น้องเป็นนั่นบ่มื้อนี้มีรายการตัวพี่น้องเลย มีรายการที่เฮ็ด กับข้าวตัว ผักนี่ก็เก็บแล้วล่ะพี่น้องโอ้ยงามคักงามแน่ ผักอยู่แบบบ้านนอกกันนี่ล่ะครับมีผักนางอ่างหญ้าหลาย บ่ว่าจะเป็นต้นหอมพี่น้องดูเพีย ต้นหอม เบิ่งบักฮุงดูพี่น้องเพิ่น พุ่นน่ะ คักบ่ มื้อนี้บ่าวหนองคายมีเมนูเด้อพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งดูเมนูบ่าวหนองคายเพียนอนเค็ดอึ่งลึงอยู่เพีย ป๊าด มึงดูเพีย ก็จะว่าสิเฮ็ดแปะซะเอ้ยบ่เฮ็ดเฮ็ดหนึ่งบักนาวว่าซั่นเฮ็ดจังได๋ล่ะพี่น้อง มาวันนี้ บ่าวหนองคายก็สิได้เตรียมเครื่องตัว อาหารมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ เตรียมเครื่องก็เตรียมไว้ได้ครึ่งนึงแล้วล่ะ ผักที่เก็บมาล่ะพี่น้องจ้ะ ผักชี ผักไก่ขึ้นฉ่าย อันนี้เครื่องกระซับไว้เรียบร้อยแล้วทาที่เฮ็ดหนึ่งบักนาวตัวพี่น้องเอ้ยปากคอใหญ่เด้อบัดนี้เด้อตาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวมาต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ่งดูปลาว่าเป็นลูกคุ้ยหน่อย <laughs> ตัวบักใหญ่หนึ่งบักคอน่ะ ก่อนอันดับแรกกันพี่น้องเอ้ยต้องลวกซะก่อนกันถ้ามันสิข้าวเด้ เออปลาตัวเองเสียต้องลวกซะก่อนนะปลาคอนี่เห็นบ่ต้องบังแบบนี้เด้อหนึ่งบักนาวนี่เห็นบ่ เห็นบ่ ลงลวกเลย จะดินเด้ออย่าดินเด้อ อ่าต้องลวกจังซี่ล่ะพี่น้องตัวเองต้องลวก ซะก่อน ค่อยสิค่อยค่อยบ่ข้าวนะโอเคเนาะพี่น้องเนาะ
ก็ไปกินอยู่พุ่นเด้เหมือน้ละบ้านอีดอกพุ่นน่ะ
บุ ย เป็นจังไดบาดนี่โทษๆพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ปลาคอตัวบักใหญ่หนึ่งบักหน้าพี่น้องเครื่องก็เตรียมเรียบร้อยแล้วปลาก็นึ่งเรียบร้อยแล้ว เอาถาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาบัดนี่พี่น้องเอ้ย ได้เวลาต่อบัดนี่ แป๊บแป๊บนึง ขั้นแรกกัน ปลาก็ได้แล้วก็น้ำตัวบัดนี้นะน้ำในบักนาวใส่ไปเลยหลายๆเลยค่อยท่วมไปเลย เอาลงเลยครึ่ง สุดยอดป่ะพี่น้องเนี่ย
เอาผักอันนี้บ่ใส่วันนี้
ใช่แล้วเนาะ
เนี่ย
มันนี่กับพักโรยหน้าตัววันนี้พี่น้องเลย
มันบอกอีเม่นบ่กินบ่อยว่าอีเม่นมันกินปลาช่อนยังมันบ่กินปลาช่อน
ใส่ไปหลายเลย
ต้องฮ้อนๆฉันดอกเนาะ
โอ้ยก็ต้องมีนั่นแหล้วบ่มีเลย
ปลาตัวใหญ่กว่าใส่
มีบอก มีบะบูตัวละโลหนึ่งไว้สำรองน้ำอีกตัวละ
อืม อ่ะบอย ลงไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ
ของแท้ของแท้
เตรียมพร้อมตัว เดินทาง
ท่านบุหรอ
อันไปเลย
มืดแท้
เอาต้องตามไปตัวพี่น้องตัวใหญ่อะไรก็เจ้าจะกินเบิดก่อนดิ <laughs> แบบบ้านๆพี่น้องแต่อาหารสุดสุดอาหารเหลา
โอ้
เบื้องพี่น้องเลย
ของแท้
แซ่บแซ่บบ่บ่อยกาวา
เฮ้ยระดับเชฟ กระทะเล็กปานนั้นเนาะ
<laughs> หาติดตามตอนต่อไปพี่น้องเลย
ต้อง สุดยอด
หากเธอไป
ว้ายกินเขาวกับฟังเพลงไปนำแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็ลองนับดูสายฝน
ฮะพี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกันบ่นี่ฟังเพลงแล้วพี่น้องเอ้ยฟังเพลงไปนำเนาะ